สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนค่ะเรามาตามแนวทางกันต่อเลยนะคะสำหรับช่วงนี้งวดนี้นะคะเรื่องอื่นเราไม่ต้องคุยถึงกันนะคะเพราะว่า พูดไปมันก็เท่านั้นเพราะว่าช่องมีปัญหามันลงไม่ได้นะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับแนวทางในงวดนี้นะคะ ในงวดประจำวันที่16ค่ะ16นะคะ16 สิงหาคมค่ะพ.ศ. 2567 นะคะ แล้วก็ดูแนวทางกันต่อนะคะ ในงวดนี้ ก็ แนวทางในงวดนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เราก็มาดูกันต่อไปนะคะเราชื่นชอบเราจัดเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องจัด เรียกว่าชอบจัดขัดผ่านนะคะตามที่ เขาชอบพูดกันเป็นประจำนะ ชื่นชอบจัดขัดก็เลื่อนผ่านไปนะคะ FC ที่เราทุกท่าน นะคะ เราจะถูกหรือไม่ถูกขึ้นอยู่กับดวงบุญภาวาสนานำทรง นะคะ มาเลยตามกันต่อ นะคะ ปู่เสาล่าในงวดนี้ท่านจะให้เลขอะไรมาดูกันนะคะ ปู่เสาล่า ปู่เสาล่าจำไว้นะคะปู่เสาล่าค่ะ ดูกันต่อไปนะคะว่าเป็นอย่างโอ้ยปากกาหมดนะคะท่านผู้ชม FC ที่รักปากกาหมดไม่ได้ลงคลิปหลายวันปากกาหมดได้ไงเนี่ย สงสัยมัน ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยมันจะหมดเนาะ ใช่ไหมถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้มันจะหมดเนาะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะน้ำใจไมตรีจิตอันงดงามของท่านนะคะน้ำใจไมตรีจิตอันงดงามของท่านนะคะที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ถ้าดวงภาวาสนาเรามีเราก็จะถูกแหละเอาเราพูดกันตรงๆเนาะ ถ้าบุญภาวาสนาไม่ให้ ซื้อ100 ตัวมันก็ไม่ถูก <laughs> ยาวกว่าหางว่าวอีกเนาะ จะทำยังไงได้อ่ะ ไม่เข้าข้างเลยไม่เข้าข้างเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะถ้าหากว่าท่านชอบท่านก็จัดแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ ถ้าท่านชอบท่านแคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะนะคะเราจะได้พิจารณาดูอย่างต่อเนื่องนะคะว่าเข้าหรือเปล่าจะเข้าไหมในงวดถูกไหมในงวดนี้นะคะ94 95 45นะคะ เลขนำสี่ วันนี้เป็นวันที่4 สิงหาคมนะคะต้องกราบขอประทานอภัย FC มากๆด้วยนะคะ ไม่ได้ค่อยได้ลงเลยค่ะ FC นะคะ แนวทางตามกันต่อนะคะ ก็จะเป็น 84 นะคะ 85 48 85แล้วก็มาตีกรอบเพื่อความเรียบร้อยนะคะ ซ้ำสักนิดนึงนะคะท่านจะได้เห็นชัดเจนนะคะ ก็จะไม่ชัดนะคะ ขอบคุณจริงจริงค่ะจากใจจริงของเย็นจิตพรเทวีนะคะ เราก็จะได้เจอกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่นานเกินรอนะคะ ว่าเขาจะเปิดช่องให้เราหรือเปล่านะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเคตามนี้นะคะ FC ทุกท่าน ตามนี้นะคะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะ จะได้ ชัดเจนจะได้เป็นที่ เป็นแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็เป็นแนวทางที่ท่าน แคปไว้แล้วมันชัดเจนดีเข้าหรือไม่เข้านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะลอง นะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะในงวดนี้ค่ะ